ท่านรองนายกอำไพ ท่านรอง อภิชาติธนเวชนะครับท่านประธานสภาสมสารแก้วหินท่านกำนัน ตำบลหนองว่า ท่านคุณนายกำนันท่านผอ.โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ผมกลัวลืมนะครับท่านผอ.โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ คุณหมอฉับนะครับ ท่านสารวัตรกำนัน นะครับท่านผอ.โรงเรียน ทั้งโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาคม ท่านรองผอ.โรงเรียนซับมะนาว แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านท่านดร.ลิขิตนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน แล้วก็พี่น้องอสม.ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็รู้สึก เป็นเกียรตินะครับยินดี ที่ ทุกท่านได้มาร่วมงานวันที่ผม จะเกษียณซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันนะครับซึ่งเหลือไม่กี่วัน นะครับก็ต้องขอขอบคุณประวัติผมเนี่ยน้องๆเอาไปหมดแล้วนะฮะเล่าไปหมดแล้วนะครับ แต่สิ่ง บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือเราทำหน้าที่นี้มา39 ปีนะครับเริ่มมาอยู่ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2527 มาอยู่ครั้งแรกเนี่ย ตำบลหนองว่าเรามีสถานีอนามัยแค่แห่งเดียวนะครับก็คือสถานีอนามัยซับมะนาวนะครับ อยู่ต่อมาก็มีการสร้างสถานีอนามัย คลองเจริญนะครับ แล้วผมก็ได้ย้ายมาอยู่ ที่สถานีอนามัยคลองเจริญครั้งแรกเมื่อปี 29 ต่อจากนั้นก็มาสร้างรพ.สต.ที่สถานีอนามัยหนองว่าทีหลัง นะครับ สมัยนั้นมีตอนที่ผมมาอยู่นะครับมีรพ.สต.ซับมะนาวกับคลองเจริญเท่านั้นแบ่งเขตรับผิดชอบกันตอนนั้นมันมีแค่14 หมู่ นะ14 หมู่ แบ่งกันประมาณคนละ7 หมู่ผมจะรับผิดชอบ ผมอยู่คลองเจริญเนี่ยผมจะรับผิดชอบ ประมาณถึงหนองว่านะครับและซับมะนาวที่จะรับผิดชอบตั้งแต่นี่จนถึงหนองว่าตอนนั้นยังไม่มีสถานีอนามัยนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้นะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยกันเนี่ย เจ้าหน้าที่มีน้อยก็หยิบยืมกันเรียกกันมารักษานะครับถ่ายท้องร่วงที่นี่ประมาณ10 ครั้งสมัยนั้นหัวหน้าอนามัยนี้คือหัวหน้าอดุลซึ่งตอนนี้เป็นท่านเป็นสาธารณสุขอำเภอ กบินทร์บุรีนะครับยังเป็นหัวหน้าสถานีอนามัยที่นี่ ก็โทรศัพท์หากันบอกว่าให้มาช่วยรักษาหน่อยมาช่วยดูคนไข้หน่อยมาถึงขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับมาให้น้ำเกลือที่เนี่ยแทงน้ำเกลือแทงน้ำเกลือแล้วก็นอนอยู่ใต้ถุนอนามัยนะครับสมัยนั้นถ้ามีรถ6 ล้อขับผ่านไปหรือมันติดหล่มแถวคลองสามัคคีเนี่ยนะครับติดอยู่คันหนึ่งก็ รถคันอื่นในหมู่บ้านนี้จะออกไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่าไม่รู้เจ๊พรน่าจะเกิดทันนะเจ๊พรเองน่าจะอยู่ที่นี่มานานนะครับสมัยนั้นค่อนข้างลำบากนะครับ ก็อยู่ย้ายมาอยู่ที่คลองเจริญปี29นะครับก็อยู่ที่นั่น15 ปีนะครับแล้วก็ไปอยู่นาคันหัก2 ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ซับมะนาวเนี่ยป๊อปแป๊บนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ20 ปีผมย้ายมาประมาณปีพ.ศ. 2547 ตอนนี้67แล้วครบ20 ปีนะครับเดินทางจากบ้านก็บางครั้งก็แต่ก่อนเคยมานอนบ้างนะมานอนที่นี่บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปกลับ บางทีกลับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเพราะต้องออกพื้นที่ขับรถไปกลับวันละ60 กิโลอย่างน้อยนะครับแต่ผมรู้เส้นทางนี้มาหมดเพราะว่าผมอยู่ก่อนอยู่มา20 ปีนะครับเส้นทางที่ไปทางไหนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมรู้จักหมด ผมขามาผมเข้าทางนี้ขากลับผมกลับทางนี้ เข้ามาทางเขาฉกรรจ์ขากลับผมออกไปนู่นพุ่มหินโคน บางทีผมก็กลับมาทางนี้ผมก็ออกทาง หนองแสงหนองสโหนแล้วก็ลัดออกไปคลองเจริญ สมัยก่อนผมขับรถมอเตอร์ไซค์เอร้อย ขับมอเตอร์ไซค์เอร้อย กระต่ายวิ่งมานะฮะจอดรถเล่นไป ยืนดูกระต่ายจอดรถยืนดูกระต่าย จับคงจับไม่ทันนะฮะ เล่นไฟมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากนะครับสมัยนั้นที่ผมใช้แต่ก่อนรถยนต์ไม่มีนะครับอนามัยไม่มีรถยนต์มีแต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นมอเตอร์ไซค์A100แล้วเข้าพื้นที่จะต้องฉีดวัคซีนฉีดอะไรเนี่ยกว่าจะได้กลับเนี่ยก็บางทีก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มแต่ผมเข้ามาในตำบลหนองว่าเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า ในเขตไหนก็แล้วแต่ผมมีความอบอุ่นนะครับมีความอบอุ่นเพราะว่าอะไรเพราะผู้นำชุมชนในพื้นที่เนี่ยรู้จักกันสนิทกัน และก็ แบบว่า คุยกันรู้เรื่องเรียกบ้านไหนได้ฉะนั้นผมไม่เคยกลัวนะครับอยู่ในตำบลหนองว่านะครับก็รับราชการมา ครบ เนาะ40เกือบ40 ปีเต็มนะครับก็คงจะ ฝากสิ่งดีๆไว้ที่นี่บ้างอันไหนที่มันดีนะครับก็อยากให้เอานำไปใช้นะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็อาจจะเก็บเป็นความทรงจำไว้นะครับแล้วไม่ต้องเอามาใช้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ผมอยู่กับอสมที่เนี่ย มีอสมที่นี่ที่ผมดูแลอยู่เนี่ย198 คนนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอด
198 คนเนี่ยอสมทุกคนนะครับ เราจะสนิทกันเราจะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับข้าวบ้านไหนกินได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องอสมมา จนมีอสมเนี่ยไม่เคยหายไปไหนนะผมพยายาม กัน เขาเรียกว่า จำนวนตัวเลขของอสมที่เนี่ยไว้เพราะว่าที่นี่ประชากรมันเยอะนะครับรับผิดชอบเนี่ยประชากรเนี่ย10,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็รับผิดชอบ13หมู่บ้านเนี่ย ที่นี่ก็จะคนป่วยจะ มาใช้บริการเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็สมัยก่อนไม่มี1669แทบจะไม่ได้หลับได้นอนวันนึงเนี่ยเย็บแผลอะไรทั้งวันนะทั้งวันเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่ยังมีกู้ภัยตอนนี้เรามีกู้ภัยพอได้ช่วยบรรเทานะครับแต่ก่อนเนี่ยไม่มีพวกเราก็ทำกันตั้งหน้าตั้งตาทำกันดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้แต่ดีอยู่อย่างนะผมสนิทกับผู้นำชุมชนนะครับทุกคน ผมไม่เคยถูกร้องเรียนนะครับ แต่จะร้องก็ได้อยู่อีกไม่กี่วันนะ แต่ไม่เคยถูกร้องเรียนเลยนะครับแต่มีอะไรเนี่ยเขาจะโทรหาผมนะครับมีปัญหาก็โทรหาผมแล้วป้ายที่หน้าอนามัยผมเนี่ยนะจะมีชื่อผมบอกว่า ถ้ารับอะไรก็เรียกอะไรถ้าไม่อำนวยความสะดวกไม่ได้รับความ ดูแลที่ดีหรือไม่สุภาพ ก็โทรเบอร์ผมได้เลยจะมีเบอร์โทรหาผมเลยนะครับ น้องๆบอกพี่เมื่อไหร่จะแกะออกที ผมติดไว้นานแล้วแต่เดี๋ยวผมจะแกะอีก2-3 วันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากก็ต้องขอบคุณพี่น้องของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นอสมและก็พี่น้องในตำบลหนองว่าโดยเฉพาะในเขตซับมะนาวที่ดูแลผมมาจนถึงวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากก็ขอ ถ้ามีอะไรพลาดพลั้งผิดไป ทำให้ไม่สบายใจนะครับก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่พายืนอยู่ก่อนนะคะ ค่ะ ก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ ผู้มาร่วมงานทุกท่านนะคะ มอบดอกไม้แทนใจนะคะ ให้กับท่านผอ.ภาษิตรวดเร็วของเรานะคะกราบเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ตัดได้แล้วนะตัดได้แล้วนะเนี่ยนะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญา ที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
พี่อสมด้านหลังนะคะ ถ้ามีดอกไม้ก็นำมามอบให้กับท่านผอได้เลยนะคะ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
เรามีดอกไม้มีดอกกุหลาบอยู่นะคะ
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
สามารถเดินมาเอาดอกกุหลาบด้านหน้าได้เลยนะคะ
ดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไท
พี่อสม มีดอกกุหลาบอยู่ด้านหน้านะคะสามารถเดินมามอบให้กับท่านผอได้เลยนะคะ
ย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
เรามีดอกกุหลาบให้นะคะพี่อสมที่ไม่ได้นำดอกไม้มา
ด้วยสัจจะ ที่ ฉัน
สามารถ
ปฏิญาณให้
มาเอาดอกกุหลาบด้านหน้าเวทีได้นะคะ
ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
รับดอกกุหลาบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ยึด มั่น หัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
เดี๋ยว ให้ท่านผอลงไปรับดอกไม้ด้านล่างนะคะเผื่อว่ามีใครที่อยากจะโอบกอดท่านผอด้วยนะคะมอบดอกไม้แล้วก็กอดท่านได้นะคะ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
แค่ไม่กี่วันนี้นะคะ
ดินนี้
ใช่แล้วค่ะ
ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉั ภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ใครที่เล็งจะกอดท่านผอ.มานะคะ
ทดแทนคุณให้
วันนี้นะคะกอดให้เต็มที่เลยนะคะ
พ่อหล วงและแผ่นดิน
มีโอกาสได้กอดอีกนะคะสำหรับพี่อสมท่านไหนอยากจะถ่ายภาพมาถ่ายได้ต่ออีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ เป็นงานเลี้ยงเกษียณท่านผอ.ของเราเนาะน้องคิก รู้สึกใจหายนะคะ
ใช่ค่ะ
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
จะสังเกตได้ว่าผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยเยอะมากนะคะ มีแต่คนรักนะคะ รักแล้วก็มีความเคารพต่อท่านผอ.ของเรานะคะ รู้สึกอบอุ่นหัวใจแทนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
แต่เราก็ยังจะเหลืออีกหนึ่งวันใช่ไหมคะที่
สวมเครื่องแบบสม
เราจะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกวันหนึ่งนะคะ
ญาข้าราชการ
ก็คือวันที่ 30 กันยานะคะ
และได้ทำภาระ หน้าที
เดี๋ยววัน่ที่ 30 กันยานะคะ
สำคัญ
เราจะมีการนำขบวนนะคะส่ง
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ท่านผอ.
แห่งไท
ภาสิทธิ์ของเรานะคะ
ย
กลับบ้านเนาะ
สาร
กลับบ้านค่ะ
รู้สึกใจหายมากเลยนะคะ
ประโยชน์ของชาติและปวงประชา
จะไม่อยากให้ถึงวันที่ 30 แล้วนะคะ
ใช่
เหมือนคำสัตย์สัญ
ท่านใดนะคะมีความประสงค์นะคะอยากจะร่วมกันส่งท่านผอ.
ญาที่ มอบเอาไว้ ด้วยหลักการ
นะคะก็เรียนเชิญนะคะ ในวันที่ 30 กันยายนนะคะ
และคำเข้าใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
จะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะว่า อสม คนไหนนะคะอยู่กับท่านผอ.เรานานๆนะคะ
มีน้ำตาไหล
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน
ใช่แล้วค่ะ
บางคนร้องไห้ตั้งแต่เดิน้ถือดอกไม้มาแล้วนะคะ
นี ทำ
ยังไม่ทันมอบให้ท่านเลยด้วยซ้ำ
ความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด
แต่เมื่อเช้าเราก็มีกิจกรรมนะคะเป็น
ของชีวิตคนหนึ่งคน
ใบสีสู่ขวัญท่านผอ.ของเราไปนะคะ
ต้องพิสู จน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้ จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
ก็งานวันนี้เราไม่ได้จัดใหญ่มากเนาะก็เป็นงานเล็กๆแบบอบอุ่นนะคะ
สวมเครื่องแบบสม ยาข้าราชกา ร
ที่พวกเราทุกคนนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอสมนะคะ
และได้ทำภา ระ
ร่วมกันจัดงานนี้ให้กับท่านผอ.ของเรานะคะ
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง